60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ว้าวนะคะ Influencer <laughs> ก่อนอื่นนะคะก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ นางสาวอังคสุมาลีคงสินค่ะ ชื่อเล่นชื่ออิ๋วนะคะนักพัฒนาชุมชนค่ะ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีค่ะ และนี่นะคะคือคลิปแรกนะคะที่อิ๋วเลือกที่จะมาทำนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่านี่นะคะคืออีกหนึ่งผลงานโดดเด่นค่ะ ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีนะคะ นั่นก็คือภารกิจนะคะที่อยู่ในการดำเนินงานนะคะ การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ สำหรับที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งนะคะการลงพื้นที่นะคะซึ่งมาช่วยสำหรับผู้ตกเกณฑ์ TPMAP Logbook 65 นะคะปีนี้ และจากเป้าตั้งเกณฑ์นะคะก็เป็นเป้าตั้งต้นนะคะของ TPMAP Logbook 65 นะคะพบปัญหาสภาพต่างๆนะคะของจังหวัดลพบุรีที่ต้องให้ความช่วยเหลือนะคะจำนวน 9,322 ครัวเรือนนะคะจากการรีเอ็กซเรย์แล้วนะคะของจังหวัดลพบุรีนะคะพบสภาพปัญหาที่เหลือจำนวนทั้งหมดนะคะ 1,013 ครัวเรือนนะคะที่จะต้องให้ความช่วยเหลือค่ะสำหรับการแบ่งออกนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนั่นก็คือส่วนแรกนะคะต้องการพัฒนาโดยหน่วยงานจำนวนนะคะ160 ครัวเรือน และต้องการการสงเคราะห์จำนวน 853 ครัวเรือนค่ะ ก็นี่เป็นบรรยากาศของการลงเสาเอกนะคะในการช่วยเหลือของอำเภอลำสนธินั่นเองค่ะ นี่เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะ เรามาดูนะคะผลสำเร็จค่ะของการขับเคลื่อนนะคะการดำเนินงานการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดลพบุรีกันดีกว่าค่ะ ครัวเรือนเป้าหมายการให้ความช่วยเหลือสจพจ.ลพบุรีตาม TPMAP Logbook 65 เป้าหมายคือ 9,322 ครัวเรือนนะคะ พัฒนาได้ด้วยตนเอง 8,309 ครัวเรือน พัฒนาด้วยหน่วยงาน 160 ครัวเรือน และต้องการการสงเคราะห์ 853 ครัวเรือนค่ะ ซึ่งผ่านการรีเอ็กซเรย์แล้วนะคะครัวเรือนเป้าหมายที่ต้องการได้รับการช่วยเหลือนะคะ พบปัญหาทั้งหมด 1,013 ครัวเรือนค่ะ นั่นคือแยกย่อยออกไปนะคะ 160 ครัวเรือนพัฒนาด้วยหน่วยงาน และ 853 ครัวเรือนต้องการการสงเคราะห์ค่ะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 มิติของจังหวัดลพบุรีพบสภาพปัญหา 1,091 ครัวเรือนนะคะ โดยมิติสุขภาพเท่ากับ 36 ครัวเรือนค่ะ มิติความเป็นอยู่ 181 ครัวเรือน มิติการศึกษา 35 ครัวเรือน มิติรายได้ 833 ครัวเรือน และมิติการเข้าถึงบริการภาครัฐ 6 ครัวเรือนค่ะ และในทุกๆวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ ทางอำเภอจำนวน 11 อำเภอของจังหวัดลพบุรี ก็จะส่งผลการดำเนินงานนะคะ มาให้กับทางจังหวัดเพื่อรายงานความก้าวหน้าผ่านอินโฟกราฟิกตัวนี้ค่ะ ซึ่งอิ๋วเลือกนะคะข้อมูลวันที่ 18 กรกฎาคม ปี 2565 เวลา 10 นาฬิกามาให้เพื่อนๆได้เห็นรายละเอียดกันนะคะ แล้วเสร็จทั้งหมด 9,260 ครัวเรือนค่ะ ซึ่งความสำเร็จนั้นนะคะมาจากผลการดำเนินการการช่วยเหลือของแต่ละอำเภอที่สำเร็จแล้วในรายครัวเรือนค่ะ สัปดาห์นี้สำเร็จไปทั้งหมดนะคะ 951 ครัวเรือน บวกรวมกับนะคะพัฒนาด้วยตนเอง 8,309 ครัวเรือน จึงสำเร็จรวมแล้วทั้งสิ้น 9,260 ครัวเรือน โดยคิดเป็นร้อยละเปอร์เซ็นต์นะคะภาพรวมของผลการดำเนินการนะคะ 99.33%ค่ะ การความสำเร็จนะคะในจังหวัดลพบุรีที่สำเร็จไปแล้วถึง 5 อำเภอค่ะ แล้วก็เหลือเพียงนะคะ 62 ครัวเรือนเท่านั้นนะคะ ในจำนวนสิ่งที่รอการดำเนินการค่ะ อินโฟกราฟิกตัวนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าจังหวัดลพบุรีนะคะมีผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานที่ดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ เพราะว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีของเราค่ะ นายนิวัฒน์รุ่งสาครนะคะท่านได้ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนการดำเนินงาน การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดลพบุรีค่ะ จึงส่งผลให้นะคะภารกิจนี้ประสบความสำเร็จและมีความโดดเด่นในการดำเนินงานมากๆค่ะสำหรับสิ่งที่น่าสนใจในคลิปนี้นะคะอิ๋วฝากเอาไว้เท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว้าวนะคะ บ๊ายบาย